ลี่ยมนี้ไหมวันนั้น เหลี่ยมนี้ไหม เหลี่ยมนี้ไหมวันนั้น เหลี่ยมนี้ไหม นั่น เหลี่ยมนี้อีหลี เหลี่ยมนี้อีหลี กัดบ่ถึก เดี๋ยวย้อน ตึงไว้ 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 ส่ำนั้นละ ตึงไว้ ตึงไว้ เออ เอาละครับ น้าตุ้ยจัดแล้วครับ ตึงไว้ ตึงไว้ โอเค โอเค ระวังเรือ ระวังเรือ ระวังเรือเด้อ ระวังเรือ ระวังคัน เดินมา ดึงมา ดึงไว้ ดึงไว้ อยู่ปะ
โอ้โห
อุ้ย
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เฮ้ย เรือ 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 กด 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 กด
โอ้โห
อุ้ย
ห้าดอกนี้
อุ้ย มีห้านะ อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
ยังไม่ได้เห็นเบ็ดอยู่
เดี๋ยวครับ มาแล้วครับ
เดี๋ยว
ไว้ ไว้ ไว้
เดี๋ยว เดี๋ยว ไม่ใช่เห็นเบ็ดอยู่ โอ้ ทะลุตา
ทะลุ ทะลุ ทะลุ
เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวขอแช่ไว้ได้ก็ได้ เดี๋ยวผม
เอาหางมา เอาหางมา เอาหาง หาง กดคัน คัน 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 โอ้โห ครับ
เดี๋ยว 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 เชือกมันสิหลุดเลย
บ่หลุด บ่หลุด หลุด หลุด เฮ้ย ระวังคัน ระวังคัน โอ้ย
เรียบร้อย แม่จิบให้เห็นล่ะ
อื้อหือ นี่หานะครับ
ดอกนี้อะ
เป็นไงครับ โอ้โห น้าตุ้ยครับ จัดแล้ว
ไม้เดียว บอกแล้ว แม่ขึ้นเห็นหัว
สุดยอด นี่ครับ นี่ตัวนี้
เออ
เอาละครับ น้าตุ้ยครับ อื้อหือ ใส่สวย นี่ไง
เออ บอกแล้วมันต้องโดน
มีหาครับ อื้อหือ โอเคครับผม ไปที่
เออ ไปครับ
สวย ปลาหัวปลานี่ตัว นี่ นี่ โอ้ย หลุด ยำแล้วนะ ดันลึก ดันลึก เออ แจ๋ว โอ้โห ออกห่าง คอกปากครับ อยู่ครับ จ้ำครับ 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 อยู่แล้วครับ กด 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 อ่อนแล้ว อ่อนแล้ว กด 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 บ่เป็นหยังครับ บ่เป็นหยัง อยู่ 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 กดไป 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 ส่วนเลยครับ ขึ้นแล้ว
จึกจึกนี่ครับ
มุดแล้ว มุดแล้ว เข้าบัว เข้าบัว เฮ้ย เอามาขึ้นเลยวะ
ยื้อไว้ก่อนครับ
น่ะ มันดิ้นอยู่ดิ เอ้ย ดิ้น ดิ้นแล้ว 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 อยู่ขึ้น อยู่ขึ้นแล้ว อยู่ขึ้นแล้ว
บอกเดี๋ยวก็เสียว
ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วนะตุ้ย โอ้ ขั้นเอา เลี้ยว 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 เลี้ยวออกไกลๆ ครับ เลี้ยวออกไกลๆ เลี้ยวออก เลี้ยวออก เออ โอเค โอ้ ดิ้นมากันอยู่บ่เนาะ อยู่ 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 ดิ้นแล้ว ดิ้นขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว
งัดขึ้นเลยครับ
โอ้ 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 ขึ้นแล้ว โอ้ เลียน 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 โอ้ สัตว์ประหลาดมาอีกแล้วครับ โอ้ ครับ เออ มีเจ็ดอะ มีหกไป
แต้มเดียว เอาไงหัวมันอีก เออ
ส่วนเลย ส่วนเลยครับ มีเท่าไหร่บ่ฮู้แล้ว เว้าไปก่อน อ้าว ไปจริงครับ โอ้
แต่คอดนี่
โอ้ ทุลักทุเลวะ ได้ อันนี้ก็ป้องกัน
มาช้าแต่มานะ
โอ้ เอาครับพี่น้องครับ
เออ มี 10 อ่ะ
ได้อยู่ไป แปดไหม เจ็ด ครับ แปด
เผื่อๆ ครับ แต่ 10 อ่ะ เออ